โอ้ต่อยลอยลักของสงฆ์ เอ๊ะตัวตึงเฮ้าเล่นเอาของสงฆ์มาแล้วครับพี่น้อง <laughs> โอ้ ตัวตึงเล่นของสงฆ์แล้วครับ นี่ ขโมยของวัด มักต่อยขโมยของวัดพี่น้อง นี่ เฮ็ดไว้ให้มันเลยพี่น้องเอ้ยมันอยากได้ของวัดเฮาจัดให้มัน เออ เออ เฮ็ดไว้เฮ็ดไว้พี่น้อง นี่ครับ ต่อยลอยมันเอาของวัดมาเฮาก็ต้องให้มัน <laughs> นี่ โอ้หายแปลงสีเลยนะ เอาไปแบบนี้ละนี่ โอ้สุดยอดเลยลักของวัดมา นี่ เฮ็ดไปเอาว่า เออไว้สั้นละ เออมันครึ่งๆเลยนะ ไว้มันยันๆเลย นี่ครับของวัดของวัด <laughs> ตัวตึงครับพี่น้อง ไตตัวตึง ไอ้แว่นตาดำไม่ใช่มือนี้คือไม่ใช่ เออ เอ้ยมันจังสันนะแม่เนี่ยสมบูรณ์แบบนะแม่ รอลากดินเนาะ <laughs> นี่ <laughs> ไป ไปนี่บ่
แบบนั้น
ฮะ
เสาทานจะเห็นบ่ คุณเตาเสียงหลังนี่
มองได้ก่อน
นี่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 
เขาออกไปนี่
ออกไปนี่เลี้ยวไปหากับเสาทานเห็นอยู่บ่พวกมั่ว
โอ้แอนมองป้าบัวนั่นบ่
นี่ใกล้ๆนี่นะ
อันพ่อจะเข้าขึ้นทางดำไปนั่น
เออถ้าคนจีนไปนี่
ก็เลี้ยวขวาลงไปเลย
อ่าแนวก็เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวซ้ายไปเขาเลี้ยวซ้ายกลับ บอกเตาทาน นั่นมีเตาทานเตาหนึ่งอยู่หัน อยู่หันสีเปียว
ขึ้นคอนกรีตก่อนแม่นบ่
คนจีนแล้วก็แล่นไปน้อยเดียวน่ะ
ครับ
นั่นเสียงหลังนั่นตรงข้ามกัน
ครับ
ของเขาว่านเขานี่ตรงข้ามกัน
โอ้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  ครับครับ เอามีอีกสิบเที่ยวโว้ ได้ยี่ไสอ่ะ โอ้แน่นอนแต่ว่า ได้หนูเสยพี่น้อง โอ้ไงกรุบไงกรุบ อยู่ข้างนอกไม่ไหวครับ โอ้ย ฝุ่นบานเลย อยู่ข้างนอกดูดิ ว้ายพี่น้องเอ้ย ไงกรุบไงกรุบ โอ้กันเยี่ยวไว้นานนะ <laughs> ลืมลงรถทีไรว่าจะ ทำธุระส่วนตัวสักหน่อยก็ลืม ดูเจ้าต้อยลอยครับ ไปดึงธงสามเหลี่ยมวัดมา เกาะดำมาติดหัวรถมามันไม่ยอมถอดครับ มันเอามาบ่อด้วยเลย ดูความเพี้ยนของมันความทะเลนของมันครับมันเอามาพันหน้ารถ นี่มันบอกไว้เป็นที่ระลึก ต่อยหลอยบอก <laughs> ไม่งั้นจะเป็นตัวตึงได้ไงเนาะ <laughs> โอ้ยพี่น้องเมื่อคำสิเว้าคือกันครับ มาเสยบุแล้วบ่มีการโพสต์พร้อมเนี่ย มาจนหอดบ่ เออ มื้อนี้ขยันขนาดครับ เอาเอาไปเลยอ่านหลานเลยรถไหลก็ไปเลยวะ <laughs> โอ้ย นี่ละ คำว่าฉายาตัวตึงนี่มันบ่แม่นว่า สิได้กันทุกคนนะครับพี่น้อง <laughs> แต่เจ้าบ่ตึงอีหลีเจ้าบ่ได้ดอก สิบเที่ยวครับ สิบเที่ยวสิบเที่ยว สิบเที่ยวอยู่ใกล้ๆนี่แหละเดี๋ยวเราจะไปดูกัน ตรงไหนวะจะต่อยไปก่อน เดี๋ยวผมจะตามไปครับ เดี๋ยวค่อยตามต่อยกันไป